พี่เอสครับวันนี้ผมขอกลับบ้านเร็วได้ไหมครับพอดีแฟนผมมาต่างจังหวัด โอ้โหวันนั้นกูบอกเลยว่าอะไรรู้ป่ะไปลุยกระหน่ำอย่าให้เหลือเอาให้ยับนะมันเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทเราไอ้น้องลุยอย่างเงี้ยคือพี่มองว่าถ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวดีจิตใจดีอะไรเงี้ยผลงานมันจะออกมาดีจะบอกเสมอว่าแบบ priority แรกคือความสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบวันนี้หมาป่วยนะพรุ่งนี้แม่ป่วยวันต่อไปญาติป่วยอ่ะวันต่อไปไปงานศพอ่ะกูว่านี้ไม่ใช่ละกูว่าชีวิตมึงอ่ะมีปัญหาละนะเพราะว่าหมาป่วยมึงส่งคนอื่นไปได้นะแต่ถ้ามึงลางานไปเนี่ยมึงเสียรายได้นึกออกปะอ่ะถ้าแม่มึงป่วยอย่างเงี้ยโอเคไปดูได้ถ้าแม่มึงโคม่าแต่ถ้าแม่มึงแค่แบบหวัดแดกอะไรเงี้ยกูว่าให้แม่มึงไปคลินิกเงี้ยง่ายกว่านึกว่ามันมีคนที่มันแยกไม่ออกเว้ยว่าอันเนี้ยคือมึงกำลังมีปัญหาชีวิตมึงกำลังดึงเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตนะกับอีกคนนึงคือแบบเอ้ยมันมีจริงๆนานๆมีทีอีเวนต์แบบนี้เราแยกกันได้อยู่แล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นวันเนี้ยใครนะที่เคยเจอหัวหน้าแบบไหนหรือเจอลูกน้องแบบไหนที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสิร์ฟเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ